สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี ต้องไปเลยครับผมนะครับนะวันนี้อยู่กับน้องหมูน้อยนะครับนะน้องหมูน้อยนะตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับนะ ของพี่ไพศาลนะครับนะ เบิ่งครับนะย่นย่นนะครับหนาหนา นะครับนะ มีคนถามผมหลายนะครับ ว่าเพิ่นเปิดราคาว่าเพิ่นจะขายแพ็คคูครับแต่เพิ่นบ่แยกนะครับนะฮะเพิ่นจะขายพร้อมพี่สาวเพิ่นนี่นะฮะคือตัวนี้ นะครับนะ ตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับนะตัวนี้เป็นลูกของ แจ็คพอตร้อยล้านนะเกิดจากแม่ด้วยกันนะครับนะเกิดจากแม่ด้วยกัน นะครับนะลำโตดีขนาดเลยขึ้นแล้วนะครับนะ ขึ้นแล้วนะเป็นบราห์มันนะครับนะ บริการบราห์มันนะแต่เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับนะพวกนี้นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับนะหนาหนาย่นย่น อ่ะลูกไป นี่หมูน้อยนะครับนะ เบิ้งลำโตครับนะ ไปไป บู๊ยหลังนะฮะ คู่นี้นะครับ นะเป็นตัวแม่ทั้งคู่นะครับนะพี่กับน้องนะครับนี่คู่นี้ เกิดจากแม่เดียวกัน แต่คนละพอนะครับนะ ตัวนี้ C ตัวนี้ แจ็คพอตร้อยล้านนะครับ ตัวนี้ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับ เบิ้งแข้งขาวครับนะ เบิ้งกระถูขาเขานะเล็บสวยนะครับนะ สวยมากนะฮะเพิ่นเพิ่นบ่แยกนะครับนะเพิ่นขายเลยแพ็คคูถ้าเกิดผู้ใดสนใจเพิ่นเปิดไปหาแสนนะครับ งัวอยู่ หนองสลายนะอำเภอปากช่องนะครับนะจังหวัดนครราชสีมานะครับ เบิ่งท้ายครับ มันนี้มาผสมงัวนะครับในยุคขอกเพิ่น นะครับนะก็เลย ถ่ายคลิปฝากพี่ฝากน้องนะครับนะฮะเบิ่งครับโอ้ยมันสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งครับนะ โอเคโอเคครับพี่น้องครับนะในพบพอกันไหมนะครับนะฮะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ โอ้สวยๆพี่น้องครับ